ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมอีกแล้วนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ ก็อยู่กับเกมเดิมต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยไอคลิปเมื่อกี้ ก็คือคลิปที่ เราอาจจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะ ฆ่าแม่งทุกอย่างฆ่าแม่งให้หมดอะนั่นแหละน่าจะอันนั้นแหละจำชื่อไม่ได้เหมือนกันอะก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้ นั่นแหละ ก็วันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันเลยไหนๆก็ถ่ายแล้วถ่ายต่อแม่งไปเลย ก็เราจะมาหาฉากจบอีกฉากจบหนึ่งของเกมนะ ซึ่งมันมีหลายฉากจบแหละ ก็บทพูดก็เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ เราจะมาทำการเก็บหัวใจเว้ย หลังจากที่คลิปที่แล้วเราฆ่า monster ทิ้งใช่ปะล่ะ วันนี้ก็จะมาเก็บหัวใจเก็บหัวใจทุกอัน ใช่ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลย แล้วก็จะเก็บแต่หัวใจ จะไม่ฆ่า monster นะ ปึ๊บ ปะนี้ตืดตืดโอเค จะพยายามไม่ฆ่า monster จะพยายามไม่ฆ่ามันนะ ปั๊บ ปึ๊บ รู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมเราต้องไปเก็บอันบนก่อน เพราะว่าถ้าเราเก็บอันล่างก่อน อันบนจะหายไป อ้าวไม่ใช่เหรอ อะไรวะ เดาเก่งเกินก็ไม่ได้อีก เหมือนมึงรู้อะ เดี๋ยวนะเราหาตรงนี้ โอเค ปั๊บ โอเค ต้องเก็บหัวใจ23ดวง โอ้โห <laughs> ไม่ขนาดมือผมหลัก <laughs> ต้องหาจังหวะอีก กระโดดข้ามหัว เดี๋ยวก่อน เราต้องไปเก็บอันข้างบนก่อนนะ เพราะว่าดูทรงแล้วแม่งน่าจะเล่นเหลี่ยม ฮึบ เห็นไหมเล่นเหลี่ยมจริงๆเด้อ นะฮะนะฮะนะ ฮะ แปลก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  ก่อน แม่งเล่นเหลี่ยมตลอดอะ ปึ๊บ ปึ๊บ อะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เทค2เอาใหม่ โอเคนะครับเราก็กลับมาจุดเดิมละหลังจากที่เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปนะ ผิดพลาดจริงๆแม่งโดดเลยฉากไอ้เค แย่โคตรแย่ <laughs> แต่คราวนี้ไม่มีหรอกไม่ได้เด็กแล้วมา ครบแล้วไปต่อ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ มันน่าจะมีแบบ ย้อนแมปได้นะ ก็น่าจะดีอะ เชื่อว่ามันต้องเล่นเหลี่ยมเว้ยเพราะฉะนั้น เรา โอ้ย เกมเนี้ยมันแบบนะ มันเล่นเหลี่ยมเยอะเชื่อดิ ปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บ แล้วกระโดดข้ามปึ๊บ เห็นปะ ไม่เห็นปะโอ้โห จะถึงอีกแล้วเหรอ jump scare ปะเนี่ย jump scare ปะ โอ้โหเหี้ย อ้าวนี่ก็ขึ้นไงอ่ะ อ้าว อย่าบอกนะว่านั่งตั้งเร็ว ปึ๊บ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  ต้องเร็ว มาดิ อ้าวทำไมมันขึ้นว่าค่า1ตัว เอาอีกแค่2ตัวละ ดูก่อน ขอดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะ เราต้องไม่เลย ไอ้เหี้ยมาครับ มาครับโอเค โอ้โอ้ gosh โอ้ gosh ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห ยาวเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย ขอเล่นใหม่เลยแม่งเลยไม่ไหว ก็โอเคนะครับกลับมาที่ฉากเดิมหลังจากที่เมื่อกี้ หัวร้อนไปหน่อยแล้วก็กดออกเกมแม่งเลยก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ จุดเดิม ไอ้ มันเป็นเกมผีหรือเกมหัวร้อนวะ อ๋อ นาน บอกเลยว่าฉากนี้นาน มาดิเดินมา ฮึบ จับจังหวะจับจังหวะแล้วเขาคนนั้นเขาก็เดินจากไป ฮึบ โอ้ แม่ง โอ้โห ก่อน เอออุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเล่นกูอีกแล้ว ไอ้สัส ไปไงเนี่ย ไปไงอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อ คิดออกละ นี่ไง เออ ปึ๊บ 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 เออโอ้โหเกมแม่งเล่นง่ายว่ะ ปึ๊บโอเค โอ้ ทำไม โอ้โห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  มันก็เป็นยังไงไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคแล้วก็ผ่านมาถึงจุดนี้สักที จุดที่จะได้ฉากจบนะ ดูกันจะเป็นยังไงไม่ฆ่าอะไรเลยเก็บแต่หัวใจเนี่ยฮะนี่ไปจะให้อะไรเราฮะ มองเอาความรักเอ้ย แต่ไม่มีศพนะที่สังเกต ฉันมองไปที่ตาของเธอ อะไรอะทูรี่ทูรี่คืออะไร What is truly อ่ะจดไว้ก่อนแล้วค่อยมาแปลต่อทำมันเพื่อฉันเธอพูด แต่ จะมาทำให้มันเกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ ฆ่าหมดมันบอกว่า ไม่ได้ทำ อะไรแล้วเนี่ยมึงบอกว่าฆ่ามันให้หมด Maniac Manian คืออะไรกันอ่ะ MANIAC โอเคเดี๋ยวก็ไปใส่ตอนตัดต่อ MANIAC A killer Suffer อะไรไม่แน่ใจแต่อยากเห็นคนตายอะไรสักอย่างอะ แต่ ฉันไม่อยากจะเป็นเหมือนเขาฉันไม่อยากจะเป็นเหมือนเธอ ฉันจะไม่อยากจะเป็นเหมือนเธอ แต่ฉันรักเธอ ฉันรักฆาตกรงั้นเหรอ ถ้าเธอไม่ทำมัน ฉันจะเธอพูด รีฉันจะรีอะไรกัน รี FUSED รีฟัสคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวใส่ตอนแปล Then start with you first อะไรวะ Innocent Love Ending ไม่รู้ว่า Good Ending หรือเปล่าแต่ก็ นะ นั่นแหละ โอเคครับก็จบกันไปได้กับคลิปนี้ประมาณนี้ ตกใจหลายรอบอยู่เกมนี้แบบ นะ มันยังเหลืออีก2ฉากจบ Blind Love Ending กับ Awake Ending ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวมาหาค่อยมาหาแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายประมาณนี้
จบแล้วมันจบแล้ว